สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิมาเฮ็ด หลามหนูครับพี่น้องนี่นะครับหนูเฮา นี่ครับหนูที่เฮาได้มา หลามหนู หลามหนูหรือว่า นี่ครับหนูข้าวหลามนี่แหละครับพี่น้องอบใส่ไม้ไผ่ นี่ครับผมพี่น้อง ไอ้ผม ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดหลามหนูสู่พี่น้องกินครับพี่น้องมัน โอ้ไม้ไผ่กำลังอ่อนๆกำลัง ดีเลยครับพี่น้องเนี่ย ตัดไม้ไผ่มาแล้วก็ <coughs> มีพวกผักต่างๆครับพี่น้องใบบักกูด ใบบักกูดแน่ต้นหอมแน่ กระเทียมพริกไทยก็มีครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ วันนี้เขาสิหลามแบบหอมๆครับพี่น้องอบใส่บั้งไม้ไผ่เลย เอาครับพี่น้องมา เริ่มบรรเลงปรุงกันครับพี่น้อง เครื่องกันก่อน พี่น้องลมสิแห้งๆเลยครับพี่น้องลมแบบอยากแห้งอยู่ นี่ตะไคร้ ตะไคร้ลงไปครับพี่น้อง ลมสิแห้งๆครับมื้อนี้ ใบกูด หลายๆจังหอมครับพี่น้อง เครื่องใส่เท่าที่มีนะครับพี่น้อง สูตรแบบบ้านๆ โอ้ยใส่พริกน้ำกันนะ ตำพอหยาบๆนี่ครับพี่น้องผมบ่ได้ตำละเอียดปานใด แบบหยาบๆ ครับผม <coughs> หอมเด็ดเอาเลย โอ้ ไทยก็สิใส่เป็นหน่วยเป็นกลางน้ำครับพี่น้อง กลางน้ำจนได้รูดใบกะเพรา เน้นแบบ หอมๆกะเพราครับพี่น้อง ไปเลย ให้มันหอมแบบหอมกะเพราครับ หลายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับหนูที่เราเตรียมไว้ โอ้ย ลงไปเลยครับนี่รสดีนะครับพี่น้อง ทารสดี นี่ครับ เครื่องลงไป บ่ต้องใส่หยังหลายดอกครับพี่น้อง ให้มันหอม เขาเอิ้นนี่ หอมหนูอะครับพี่น้อง หอมกลิ่นหนู ใส่ผงนัวก่อน เกลือจักหน่อยครับพี่น้อง บ่ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม หนูบั้งหรือว่าหนูหลาม นี่ครับพี่น้อง อุ้ย นะครับ ใส่แบบนี้สิเลย เบิดโตเลยครับพี่น้อง มาครับ ผมสิเอาใบกะเพรายัดลงไปก้นมันก่อน แล้วตามด้วยหนูครับพี่น้อง หนูนี่ผมลงเบิดโตเลยเด้อครับพี่น้อง เบิดโตเลย โอ้ย พอดีบั้งบ่พี่น้องว่า มันตัวใหญ่ นี่ครับ ยัดลงไป แหนบั้งสิแหล้วครับพี่น้อง จั่งได้การ เอาใส่นี่ครับพี่น้อง ยัดมาทีนี้ นี่ครับพี่น้อง น้ำเด็กเครื่อง เครื่องลงไปอีก เดี๋ยวใบตองอัดเทื่อครับ โอ้ เด็ดๆ เลยพี่น้อง สูตร นี่ครับผม เรียบร้อยครับ หนูบั้งเฮา หนูบั้งหรือว่าหนูหลาม ข้าวหลามหนู เอา เดี๋ยวผมจะไปก่อไฟแล้วก็เอาบั้งเข้าไป เผาไปย่างครับ ครับพี่น้องโอ้ย ก่อไฟแล้วครับนี่ครับเป็นเตาอบ ของผมครับสูตรพิเศษ เตาแบบก้นทะลุลงไปครับพี่น้องนี่เป็นอบจังซี่เลยลมแห้งครับพี่น้องต้องใส่แบบนี้เลยเตาอบ ครับพี่น้อง บังลงไป นี่ครับ ไปอย่างซี่ครับ เดี๋ยวค่อยมา เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง อบไปอย่างซี่ละ ครับพี่น้องหลังจากผ่านไปเป็นชั่วโมงครับใหม่ครับพี่น้องลืม ผมลืม มาเบิ่ง โอ้ยลืมพริกพี่น้อง ใหม่เลย โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ยหน้าตา หากินเลยครับพี่น้อง เสร็จสุดยอดเลย นี่ครับผม แจ่วน้ำโอ้ย นี่ครับแกะออกมาแล้ว ไข่มกเลยครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย เคียงคู่กัน ตับมันพี่น้อง ตับครับพี่น้องซิมตับก่อน การแซ่บ แซ่บเลยครับพี่น้อง จุจุ เด็ดเด็ดเด็ด ทำด้วยน้ำครับ โอ้ เด็ดพี่น้องแซ่บๆเลย มาครับพี่น้อง จุจุ จุหนู แซ่บเลยครับ ลมดีตะไน เจียว เด็ด แซ่บครับ ตัดยังไง หอมพี่น้องหอม <coughs> หอมดี ใหม่ไปนิดนึงครับพี่น้อง เขาเอิ่นไหน ลืมข้าว ลืมมาหมุนมัน แมงวันเปื่อยดีแห้งครับ สูตรนี้แซ่บนะครับพี่น้อง หอม หอมเลย <coughs> ว่า ช่วงนี้ <coughs> กินข้าวบ่ทันแซ่บปานใดพี่น้อง บ่สบายยังไออยู่ แต่ว่ากินนี่ได้ครับ เขาห้ามคาร่ำครับพี่น้องคาร่ำมันแห้งบ่เซา กินเลยครับกินกูยาง สุกครับ นี่ครับผมหลามหนู เปื่อยๆ คล้ายๆหนึ่งครับ แกล้มชั้นดีครับ เดี๋ยวพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ขออนุญาตกินไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง กินบรรยากาศทุ่งนาไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวก็ต้องลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับผม ด้วยเมนูนี่แหละครับพี่น้อง หลามหนู หนูข้าวหลามเฮานี่แหละครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจั่งบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ